สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
สองแสนหกหมื่นเจ็ดพัน นายผมขอแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพี่น้องทหารผ่านศึกที่พอที่จะสามารถเดินทางมาที่กรุงเทพมหานครได้ที่สภาผู้แทนราษฎรได้ในช่วงปลายปลายเดือนธันวาคมนะครับนะฮะปลายปลายเดือนธันวาคมเนี่ยเราจะมีการรวมพลกันขออย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ของพี่น้องทหารผ่านศึกที่มีทั้งหมดกว่า สองแสนหกหมื่นเจ็ดพัน นายมาแสดงตนให้กับรัฐบาลให้กับนายกเศรษฐาทวีสินให้กับแสดงตนให้กับคณะรัฐมนตรีให้ทราบถึงความเดือดร้อนของพวกเราถ้าเราสามารถทำให้รัฐบาลออกเป็นพระราชกำหนดได้เนี่ย ผมคิดว่าเราจะทำสงครามครั้งนี้รอบเดียวจบ สวัสดีครับพ่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ มีข่าวจะแจ้งให้ทราบนะครับ เฉพาะ สื่อสารไปยังพี่น้อง เพื่อนนักรบไทยทุกหมู่เหล่าพี่น้องทหารผ่านศึกทหารบกทหารเรือทหารอากาศนะครับ ผู้ถือบัตร ทหารผ่านศึกชั้นสอง สาม สี่นะครับ ผมได้รับแจ้งจากท่านอิสรพงษ์ณเชียงใหม่แล้วก็ท่านอนุรักษ์ชอบสะอาดศูนย์ ศูนย์ หนึ่งกับศูนย์ ศูนย์ สองนะครับว่าขณะนี้ เรื่องการเสนอชื่อ ร่างพระราชบัญญัติเงินผดุงเกียรติเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยได้ประมาณสัก สามพันสี่ร้อย กว่าชื่อในระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็ในระบบเป็นกระดาษแบบ hard work อ่ะนะครับ เป็นเป็นกระดาษเป็นกระดาษเป็นเอกสาร paper น่าจะประมาณสักเกือบครบแล้วเกือบครบหมื่นแล้วนะฮะก็ตั้งใจว่าจะให้ครบ หมื่นห้าพัน คนด้วยกันนะครับ แต่สิ่งสำคัญอันนั้นคือการเสนอร่างพระราชบัญญัติเงินผดุงเกียรติทหารผ่านศึกซึ่งต้องใช้กระบวนการทางราชการนานพอสมควรตั้งแต่ การเสนอไปเสร็จปุ๊บแล้วก็ประชาวิจารณ์หลังจากนั้นส่งเรื่องให้นายก นายกเห็นว่าเป็นพรบการเงินสอบถามหน่วยงานต่างๆอีกแล้วก็ตีกลับมาที่สภาผู้แทนราษฎรในวาระหนึ่ง สอง สาม สี่เข้าระเบียบวาระอีกซึ่งต้องใช้เวลากว่าผมผมคิดว่าไม่น่าจะน้อยกว่า สองสาม ปีนะครับ แล้วก็ไม่มั่นใจว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมจึงเสนอแผนให้กับศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สองแล้วก็พี่น้องทหารผ่านศึก ผู้ถือบัตรชั้นสอง สาม สี่ ทั่วประเทศที่ได้รับการดูแลจากรัฐบาลแค่ปีละพันบาทเนี่ย ทั้งหมด สองแสนหกหมื่นเจ็ดพัน นายด้วยกันรวมทั้งครอบครัวนะฮะ ผมอยากเสนอให้ รัฐบาลเนี่ยคือทางพี่น้องทหารผ่านศึกเสนอให้รัฐบาลเนี่ยออกเป็นพระราชกำหนดนะครับออกเป็นพระราชกำหนดโดยมติคณะรัฐมนตรีนะครับ ตาเป็นพระราชกำหนดเงินผดุงเกียรติทหารผ่านศึกสอง สาม สี่เนี่ยให้ได้เงินผดุงเกียรติทหารผ่านศึกเนี่ยเดือนละ สามพัน บาทจนกว่าจะเสียชีวิตนะครับ ทำรอบเดียวให้จบเพราะถ้าสามารถออกเป็นพระราชพระราชกำหนดได้เนี่ยสามารถเอาเงินจากงบประมาณแผ่นดินมาส่วนหนึ่งอาจจะประมาณ ปีละประมาณ สามถึงสี่ พันล้านแล้วก็เอาเงินจากกองสลากมาประมาณปีละประมาณ สามถึงสี่ พันล้านตรงจุดเนี้ยก็สามารถที่จะเป็นไปได้นะครับแต่ประเด็นสำคัญคือการ การแสดงออกการรวมพลพี่น้องทหารผ่านศึกทั้งหมด สองแสนหกหมื่นเจ็ดพัน นายผมขอแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพี่น้องทหารผ่านศึกที่พอที่จะสามารถเดินทางมาที่กรุงเทพมหานครได้ที่สภาผู้แทนราษฎรได้ในช่วง ปลายปลายเดือนธันวาคมนะครับ นะฮะปลายปลายเดือนธันวาคมเนี่ยเราจะมีการรวมพลกันขออย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ของพี่น้องทหารผ่านศึกที่มีทั้งหมดกว่า สองแสนหกหมื่นเจ็ดพัน นายมาแสดงตนให้กับรัฐบาลให้กับนายกเศรษฐาทวีสินให้กับ แสดงตนให้กับคณะรัฐมนตรีให้ทราบถึงความเดือดร้อนของพวกเราถ้าเราสามารถทำให้รัฐบาลออกเป็นพระราชกำหนดได้เนี่ย ผมคิดว่าเราจะทำสงครามครั้งนี้รอบเดียวจบ แล้วก็ดูแลพวกเราไปตลอดชีวิตด้วยกัน เป็นเงินผดุงเกียรติทหารผ่านศึกหรือเรียกว่าพระราชพระราชกำหนดเงินผดุงเกียรติทหารผ่านศึก ผมขอพี่น้องประชาชนที่เป็นทหารผ่านศึกเสียสละเวลา นะฮะ สักเล็กน้อยนะสัก สองสาม วันนะฮะสู้กันครั้งเดียวให้จบมากันประมาณสัก สองสาม หมื่นคน ให้มืดฟ้ามัวดินไปเลยนะฮะเราไม่ได้มาล้มรัฐบาลนะฮะแต่เรามาขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลที่เขา ละเลยเราไปนะฮะผกคผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยเขาได้ทั้งที่ดินเขาได้ทั้งเงิน เงินก้นก้นถุงไปทำมาหากินเลี้ยงชีพนะครับแต่เราเป็นทหารผ่านศึกที่ปกป้อง ผ่านสงครามช่องบกผ่านสงครามร่มเกล้าดูแลประเทศไทยมาโดยตลอดนะฮะเอาชีวิตเข้าแลกแต่ไม่มีสวัสดิการอะไรเลยนะฮะ ผมขอให้พี่น้องประชาชนที่เป็นทหารผ่านศึกนะฮะมาร่วมสู้กับผมนะฮะเพื่อพี่น้อง ทหารผ่านศึกเพราะผมไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยเพราะผมไม่ใช่ทหารผ่านศึกแต่ถ้าชนะแล้วเนี่ย พี่น้องทหารผ่านศึกจะได้จนถึงเสียชีวิตแต่ตัวผมเองได้ความภูมิใจที่เคยรับปากกับพี่น้องทหารผ่านศึกว่าจะต้องทำให้สำเร็จก็ฝาก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม นะฮะกระจายข่าวไปยังพี่น้องทหารผ่านศึกทั่วประเทศไทยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดพร้อมเคลื่อนพล เข้ากรุงเทพมหานคร เร่งรัดให้รัฐบาลออกเป็นพระราชกำหนดเงินผดุงเกียรติทหารผ่านศึกเดือนละ สามพัน บาทจนกว่าจะเสียชีวิตทำให้สำเร็จทำครั้งเดียวนะฮะผมขอ สามหมื่น คนทั่วประเทศขอบคุณครับ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright ที วี ขอบคุณค่ะ